โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ตามอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ ID สมัครใหม่ล่าบอสเหมือนเดิมครับคลิปนี้เป็นเมืองนอราดเมืองคนบาปของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเมืองบาวเดอร์ได้โคตรคุ้มนะครับได้ฮันนี่มา1กระบอกท่านผู้ชม drop จากบอสตัวที่2นะเป็นกระบอกที่2ที่ผมได้จากบอสนะแล้วก็มีอันนึงที่ผมได้จากID นี้เลยนะครับเนี่ยฮันนี่อีก1กระบอกอันนี้ได้จากนอราดนะก็คือการสุ่มกล่องได้นะครับทุกคนมาดูกันคลิปนี้นอราดยิงบอสด้วยฟาร์มกล่องด้วยนะครับมาดูกันว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากสกาไข่หรือเปล่านะครับหรือว่าฮันนี่จะมาอีกในคลิปนี้ rate มันกำลังมาไง <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมไอดีสมัครใหม่ล่าบอสเมืองนอราดจัดไปมาทุกคนมาดูตัวแรกของคลิปเมืองนอราดครับจะ drop อะไรให้เราไม่มีกล่องสักจุดเลยนะเอาจริงอุ๊ยทำไมกระตุกวะโอเคตุยโอ้โหดอลลาร์ตัวแรกมาก็เงินมาเลยเอ้าได้สกานี่หว่าโอ้โห drop ช้าดอลลาร์นี่ของผีครับตัวแรกมาเราก็แหกมาแล้วท่านผู้ชมเอ้าไอ้เหี้ยตบโดนเฉยมาครับทุกคนยิงต่อแป๊บเดียวกระเป๋าเต็มแล้วอะทุกคนไวมากเก็บกล่องอะไรไม่ได้เลยโอเคอ๋อรอบนี้ได้ RA ว่ะมาทุกคนตัวที่3ตอนนี้2ตัวแรกเรายังได้ปืนอยู่นะตัวที่3ผมว่าได้ดอนแน่เลยอะเอ้ยเกินไปแล้วไม่ตายอีกเนี่ยทำไมเมืองมานอราดทีไรทำไมมันชอบกระตุกแบบนี้วะได้อะไรอะดอลลาร์บอกแล้ว <laughs> ว่าตัวนี้มันต้องได้ดอนมันไม่แบบมาปืน3กระบอกติดหรอกอู้ไอ้เหี้ยตกใจ 2,400 โอเคอยู่ ไม่โอเคอะ <laughs> ต่ำกว่า 2,500 ก็ไม่โอเคแล้วทุกคน ถือว่าได้น้อยนะครับ โอเคไปทุกคน ยิงต่อครับ เราคงต้องได้ยิงแค่บอสแล้วแหละนะครับ เพราะว่า กระเป๋าเต็มนะครับ ยิงแค่บอสไปก่อน กล่องค่อยเก็บก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอ FN มันหมดนี่แหละ กระเป๋าน่าจะโล่งขึ้นเยอะเลย มาครับทุกคน ได้เวลา ระบาย FN ออกต่อ ดิว โอเค สกา แต่กูเก็บบ่ได้ อีเวน เหี้ยแล้วท่านผู้ชม โอ้ ต้องสละ P90 ออกนะเนี่ย อ๋อ เต็มแบบเต็มจัดเลยท่านผู้ชม กล่องอย่าเพิ่งสนใจแล้วกัน เดี๋ยวไประบาย FN ออกอีก น่าจะได้ตัวสุดท้ายพอดี หมดพอดีนะครับ ไม่ใช่ตัวสุดท้าย นี่แหละ แม็กหมดตัวต่อไปพอดีท่านผู้ชม ไป ลุยต่อ มาครับผมทุกคน ต่อตัวที่5ครับ ปืนเพิ่งขึ้น โอ้โห กูรำคาญ โอ้ย เสียงบอสไม่เท่าไหร่นะ เสียงผีเนี่ย เอ้ย ไม่ตายว่ะ โอเค โอ้โห หายไป10โล โอเค อู้ สกา เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยทุกคน เพิ่งยิงไป5ตัวนะท่านผู้ชม สกามา3แล้วอะ คิดดู เอาเรื่องเกิน เรทวันเนี้ย ปึ๊บ โอ้โห FN มาอีกท่านผู้ชม เอาแค่แม็กแล้วกัน เก็บไว้ ไม่ใช่อะไรนะ ไอ้เหี้ยปืนเนี้ย แม่งหนักทั้งปืนหนักทั้งกระสุนนะ ประเด็นน่ะ ออกเต็มไวมาก อุ้ย ได้ M16 มานอราดยังไงก็คุ้มนะครับท่านผู้ชม แนะนำเลยนะ ต้องมีตู้นะ <laughs> แต่สมัครใหม่อะน่าจะหายาก ถ้าไม่ซื้อเอาจากไอ้นี่เลยอะ ร้านช็อปอะ ร้านค้าเลยอะ เพราะว่าไม่น่ามีคนมา ขายนะ สำหรับ No P สำหรับ beginner อะ ส่วนมากเขาเล่นออฟได้หมดแล้วนะ เขาเข้าออฟได้แล้วนะครับ เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย ติดพิษ อะไรวะ ผีตบโดนเฉย เอ้ย เราไม่ดรอปด้วยนะประเด็นนะทีเนี้ย เออ กระตุกจังเลยเนี่ย มา ต่อครับ โอ้ ดอลลาร์ โอ้แล้วผมติดเชื้อแล้วด้วยท่านผู้ชมโอเค 3,100 โคตรคุ้ม นี่กระเป๋าเต็มแล้วนะ เนี่ยเหมือนจะได้ปิดคลิปเร็วว่ะโอ้แล้วไม่ drop เข็มฉีดยาให้สักอัน อีเวนเนี่ยพอเราต้องการเข็มแม่งไม่ drop นะทีนี้ ตอนที่ไม่ติดพิษไม่ติดเชื้อเนี่ยโอ้โห drop โคตรเยอะ มาทุกคนตัวสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระสุนหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวพอกระเป๋าว่างเดี๋ยวไปวิ่งหาเก็บกล่องอาจจะได้ยิงต่อนะถ้าได้ PKM ต่อนะครับถ้าได้ PKM อีก ไม่ตายด้วย โอเคโอ้โหดอลลาร์ ขอ 3,000 มาเพื่อน 2,500 อ่ะโอเคอยู่ ไม่แย่ครับไม่แย่พอดี เหลืออีก8โลครับท่านผู้ชมกระเป๋าเดี๋ยวเราวิ่งเก็บกล่องเลยจากนี้ต่อไปไปเซิร์ฟหน้าถ้าเจอบอสก็คงไม่ได้ยิงอ่ะเพราะว่าไม่มีเอ้า <laughs> เหมือนลู่เหมือนอยากให้กูยิงต่ออ๋อ57นัดเอง ไอสัตว์นึกว่าจะได้เต็มแม็ก อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนกระเป๋าเต็มแล้วแหละนะครับ เก็บอะไรไม่ได้แล้วไปหวังได้ PKM อีกคงจะยากอยู่นะเพราะว่าเก็บอะไรลำบากแล้วนะครับตอนนี้กระเป๋าเต็มแล้วก็สรุปยิงบอสไปทั้งหมดเท่าไหร่วะ7ตัวปะ ดอลลาร์3หรือ4ทุกคน ได้สกามา3ครับ RA 1ครับทุกคนก็ถือว่าโอเคนะอย่างที่บอกแหละนะครับผมถ้าจะมานอราดเตรียมตู้มาดีกว่าจะได้ฟาร์มนานๆเพราะว่ามันฟาร์มแป๊บเดียว จริงๆแป๊บเดียวจริงๆคือกระเป๋าเต็มนะครับ อันนี้คือเต็มเลย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยดู M4 ได้จากกล่องนะครับ2กระบอกแล้วก็ M16 1นะ PKM เมื่อกี้ถ้าได้แม็กเต็มนี้ได้ยิงต่ออยู่ได้57นัดเองนะครับสำหรับ ID สมัครใหม่เมืองนอราดประมาณนี้เลยท่านผู้ชม40นาทีเฮียกระเป๋าผมเต็มแล้วอ่ะ ได้ยิงบอส ประมาณ7ตัวนะครับประมาณนั้น ถือว่าโอเคอยู่ก็ยังคุ้มเหมือนเดิมนะสำหรับนอราดนะครับ ปกติเนี่ยมันไม่น่าได้สกาถึงขนาดนี้นะ เมืองเนี้ยแต่ว่าคลิปนี้ได้สกา3กระบอกเลยยิงไป7ตัวก็ถือว่าโอเคดีมากๆอ่ะฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมก็รอติดตามครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะไปยิงเมืองไหนอีกก็ไอดีสมัครใหม่เนี่ยเหลืออีก2เมืองใช่ไหมที่ผมไม่ไปก็คือเมืองร้างเกรนวูดสปริงนะครับแล้วก็ แอร์พอร์ตนะครับ2เมืองนี้เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้ามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะไปเมืองไหนก่อนนะครับ2เมืองนี้ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม